นิทานเรื่องหัวใจสามดวงเพื่อนรัก ณ ทุ่งหญ้าเขียวขจี มีวัวตัวใหญ่ชื่อใจดี ใจดีชอบกินหญ้าอร่อยๆ และเดินเล่นชมดอกไม้ วันหนึ่ง ขณะที่ใจดีกำลังเคี้ยวหญ้าอย่างเพลินๆ ก็ได้ยินเสียงร้องอุ๊ย ใจดีหันไปมอง เห็นหมูตัวน้อยกลมดิกชื่อร่าเริงกำลังพยายามปีนข้ามก้อนหิน แต่ก็ลื่นตกลงมา ใจดีหัวเราะเบาๆ แล้วเดินเข้าไปถาม เป็นอะไรหรือจ๊ะ เจ้าหมูน้อยร่าเริงเงยหน้ามองวัวตัวใหญ่ แล้วตอบด้วยเสียงเศร้า ผมอยากไปกินผลไม้หวานๆที่อยู่อีกฝั่งของก้อนหิน แต่ผมปีนไม่ไหวใจดีคิดสักครู่ แล้วพูดว่าไม่ต้องเสียใจไปนะร่าเริง ขึ้นมาบนหลังฉันสิ ฉันจะพาเธอข้ามไปเองร่าเริงดีใจมาก รีบปีนขึ้นหลังใจดี ใจดีเดินข้ามก้อนหินอย่างระมัดระวัง จนร่าเริงลงจากหลังได้อย่างปลอดภัย ทั้งสองหัวเราะชอบใจและเริ่มพูดคุยกันตั้งแต่นั้นมา วันหนึ่ง ขณะที่ใจดีและร่าเริงกำลังเล่นซ่อนแอบกันอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ ก็ได้ยินเสียงร้องจุกอ จุกอ ดังมาจากบนต้นไม้นั่นเสียงอะไรน่ะใจดี ร่าเริงถามด้วยความสงสัยใจดีเงยหน้ามองตามเสียง ก็เห็นตุ๊กแกตัวเล็กสีเขียวสดใส เกาะอยู่บนกิ่งไม้ มันมีชื่อว่าเสียงใส สวัสดีจ้าพวกเธอ เสียงใสทักทายด้วยเสียงเล็กแหลมใจดีและร่าเริงมองหน้ากันอย่างประหลาดใจ ไม่เคยมีใครคุยกับตุ๊กแกมาก่อนสวัสดีจ้าเจ้าตุ๊กแกน้อยทำไมถึงชื่อเสียงใสล่ะ ใจดีถามอย่างสุภาพก็เพราะฉันมีเสียงร้องที่ไพเราะที่สุดในป่านี้ยังไงล่ะ เสียงใสตอบอย่างภาคภูมิใจ แล้วก็ร้องจุกอ จุกอ ให้ฟัง เสียงของมันใสและก้องกังวานจริงๆ ตั้งแต่นั้นมาใจดีและร่าเริงก็มีเพื่อนใหม่ชื่อเสียงใสเพิ่มเข้ามาอีกคน ทั้งสามชอบมาเล่นด้วยกันเสมอ อยู่มาวันหนึ่ง เกิดพายุใหญ่พัดกระหน่ำ ท้องฟ้ามืดครึ้ม ลมพัดแรงจนต้นไม้โยกเยก ฝนตกลงมาอย่างหนักใจดี ร่าเริง และเสียงใสต่างก็หาที่หลบฝนกันอย่างทุลักทุเล ร่าเริงตัวเปียกปอนสันเทาด้วยความหนาว แย่แล้ว ขนของฉันเปียกหมดเลย ฉันหนาวจัง ร่าเริงร้อง ใจดีเห็นดังนั้นก็รีบเข้ามาบังลมให้ร่าเริงด้วยตัวใหญ่ๆของมัน มาหลบข้างหลังฉันสิร่าเริง จะได้อุ่นขึ้นส่วนเสียงใสก็รีบปีนขึ้นไปบนกิ่งไม้ที่หนาแน่น เพื่อหลบฝนและคอยสังเกตการณ์เมื่อฝนเริ่มซาลง น้ำในลำธารก็ไหลเชี่ยว เสียงใสสังเกตเห็นว่ามีกิ่งไม้ใหญ่ล้มขวางทางกลับบ้านของร่าเริงพวกเธอระวังนะ มีกิ่งไม้ใหญ่ขวางทางอยู่ เสียงใสร้องเตือน ใจดีจึงค่อยๆ เดินนำร่าเริงข้ามลำธารอย่างระมัดระวัง โดยมีเสียงใสคอยบอกทางอยู่บนต้นไม้ ทั้งสามช่วยเหลือกันจนข้ามลำธารกลับบ้านได้อย่างปลอดภัย วันเกิดของใจดีมาถึง ร่าเริงและเสียงใสอยากจะให้ของขวัญพิเศษกับเพื่อนรัก แต่พวกเขามีแต่ตัวเปล่า ไม่มีเงินทองที่จะไปซื้อของขวัญร่าเริงคิดอย่างหนัก แล้วก็ปิ๊งไอเดีย ใจดีชอบกินหญ้าอร่อยๆ ใช่ไหมล่ะ พวกเราไปหาหญ้าที่หวานที่สุดในทุ่งมาให้เป็นของขวัญกันเถอะ เสียงใสเห็นด้วย ใช่ใช่แล้วฉันจะร้องเพลงเพราะๆให้ใจดีฟังด้วย ทั้งสองจึงช่วยกันไปเก็บหญ้าอ่อนๆที่มีน้ำค้างเกาะอยู่เต็มไปหมด ส่วนเสียงใสก็ฝึกร้องเพลงอวยพรวันเกิดอย่างตั้งใจ เมื่อถึงวันเกิดใจดีร่าเริงนำหญ้ากองโตมาให้ ส่วนเสียงใสก็ร้องเพลงสุขสันต์วันเกิดด้วยเสียงใสและไพเราะที่สุดเท่าที่เคยร้องมา ใจดีดีใจมาก น้ำตาคลอเบ้า ขอบคุณมากนะเพื่อนรัก ของขวัญของพวกเธอมีค่ามากกว่าสิ่งของใดๆ ในโลกนี้เสียอีก วันเวลาผ่านไป ใจดี ร่าเริง และเสียงใสก็เป็นเพื่อนรักกันตลอดมา พวกเขาช่วยเหลือดูแลกันและกันในทุกๆเรื่อง ไม่ว่าจะมีสุขหรือมีทุกข์บางครั้งก็มีสัตว์อื่นๆ มาล้อเลียนพวกเขาว่าเป็นเพื่อนกันไม่ได้ เพราะมาจากต่างเผ่าพันธุ์กัน แต่ทั้งสามก็ไม่สนใจ พวกเขารู้ดีว่าความรักและความเข้าใจนั้นยิ่งใหญ่กว่าสิ่งใด ใจดีแบ่งปันหญ้าอร่อยๆ ให้ร่าเริง ร่าเริงชวนใจดีเล่นโคลนสนุกๆ และเสียงใสก็คอยร้องเพลงเพราะๆ ให้เพื่อนทั้งสองฟังเสมอความรักของพวกเขาทำให้ทุ่งหญ้าแห่งนั้นสดใสและมีความสุข ทุกคนต่างก็รู้ว่า หัวใจสามดวงเพื่อนรัก คือตัวอย่างของความรักที่แท้จริง คติธรรมสอนใจ ความรักและความเมตตาไม่มีขอบเขต ไม่ว่าเราจะแตกต่างกันแค่ไหน ก็สามารถเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันและช่วยเหลือกันได้ ความรักทำให้โลกของเราสดใสและน่าอยู่ยิ่งขึ้น